ปัจจุบันประเทศไทยได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในทุกมิติ หน่วยงานภาครัฐจึงให้ความสำคัญในการเปลี่ยนผ่านองค์กร สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลมุ่งเน้นการผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน พัฒนาบริการออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มกลางเพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
งานมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลหรือ Digital Government Award ในครั้งที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้นโยบายในการพัฒนาภาครัฐไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลใน 3 แนวทางหลักด้วยกัน
การยกระดับรัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย ถือเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวสู่ Thailand 4.0 ภายใต้นโยบายและข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี และการดำเนินงานผ่านคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ในช่วงที่ผ่านมาได้มีการขับเคลื่อนเชิงนโยบายและผลักดัน ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในหลากหลายด้าน สะท้อนให้เห็นสถานะความพร้อมด้านการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี
จำนวน 2 รางวัลครับ โดยผมจะประกาศเรียงตามลำดับตัวอักษรนะครับ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และรางวัลพัฒนาการดีเด่นหน่วยงานภาครัฐระดับกรมที่ให้บริการเป็นหลักจำนวน 3 รางวัลนะครับ ผมจะประกาศเรียงตามลำดับตัวอักษร สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ สำนักงานอัยการสูงสุด และลำดับถัดไปจะ กรมทางหลวงชนบท กรมพัฒนาที่ดิน เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลป่าหุ่งจังหวัดเชียงราย ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิ ในโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกหน่วยงานนะครับและทุกท่านที่ได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี 2565 ด้วยนะครับ นี่ฮะแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยมากๆเลยนะครับ
วันนี้ขอโทษทีรู้สึกจะแพ้อากาศ แพ้คนได้รับรางวัลทุกคนวันนี้ หลายรางวัล50 กว่ามั้งใช่ไหมเมื่อสักครู่ ก็กราบเรียนท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็คงต้องกล่าวว่ายินดีและเป็นเกียรตินะครับได้มามอบรางวัลในวันนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่รับรางวัลทุกหน่วยงานด้วยนะครับก็ขอชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจที่ทุกท่านได้ทุ่มเท ให้ความสำคัญกับการพัฒนาหน่วยงานให้สอดรับกับการเป็นสังคมดิจิทัลนะครับท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันท่านคงจำได้ว่าผมพูดมาหลายปีก่อนที่จะมีการพัฒนาเรื่องดิจิทัลเนี่ย ผมได้ศึกษาด้วยตัวเองด้วยผมก็มองว่าเอ๊ะ โลกมันจะกำลังจะเปลี่ยนนะใช่ไหม แล้วก็จะเปลี่ยนไปสู่ 4.0 นะผมก็เลยมีนโยบายเรื่อง 4.0 ขึ้นมานะ แล้วต่อนั้นมาผมก็ดูที่ว่ามันจากนั้นก็มีออกข่าวกันอีกว่า มันจะมีเรื่องของ ดิจิทัลตามออกมาอีกนะแล้วก็ disruption อะไรที่มันเกิดขึ้นผมก็พยายามศึกษานะ แล้วก็ได้มอบหมายให้คณะทำงานต่างๆได้พยายามร่างนโยบายออกมานะครับเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์นะเราต้องคิดไปล่วงหน้าเสมอนะ วันนี้ก็ยินดีที่ทุกอย่างเนี่ยก็มีความก้าวหน้านะก็ขอชื่นชม ในความมุ่งมั่นตั้งใจของท่าน ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาหน่วยงานของท่านให้สอดคล้องกับนโยบายที่เราออกไปแล้ว ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน วันนี้จะเห็นได้ว่าหลายๆอย่างของเราเนี่ยมันเดินหน้าโดยดิจิทัลอยู่บน เรียกว่าอะไร บนฐานของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเพราะมันสามารถเข้าถึงคนเป็นจำนวนมากแล้วได้เป็นเวลาได้อย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องรัฐเป็นผู้เริ่มต้น นะครับในฐานะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ต้องให้บริการประชาชน เราก็จะเป็นต้องปรับรูปแบบใหม่การทำงานให้สะดวกรวดเร็วขึ้นปลอดภัย นะแล้วก็ประชาชน ได้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด วันนี้จากที่รายงานเมื่อสักครู่ทราบอยู่แล้วว่าเรามีการพัฒนาที่ดีขึ้นมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นอันดับต้นๆของโลกอันดับต้นๆของอาเซียนนะครับอันนี้คือผลงานของท่านทุกคน นะที่ได้ทำตามนโยบายของรัฐบาลที่ออกไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติการขับเคลื่อนการติดตามกับดูแลสิ่งที่เราทำไปนะครับมีปัญหาตรงไหนก็แก้ไป เราขึ้นมาหลายลำดับเมื่อกี้คงไม่ต้องพูดทวนนะ ในส่วนของการมีส่วนร่วมทางอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยก็ดีขึ้น นะครับไอ้ตรงนี้สำคัญ นะเราทำอะไรไปก็ตามถ้าทุกคนมาร่วมกันใช้มาร่วมกันดูร่วมกันแก้ไขร่วมกันปรับปรุง อันนั้นแหละคือประโยชน์มันจะครบวงจรแล้วล่ะนะไม่ใช่รัฐทำออกไปแล้วก็ไม่มีคนใช้ ตรวจสอบไม่ได้มีความไม่ปลอดภัยทำนองนี้นะหลายอย่างมันเกี่ยวข้องกัน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นห่วงโซ่ของดิจิทัลก็ได้นะทั้งวงจร เพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ย ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลให้เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นนโยบายกันก็คือเรื่องเราขับเคลื่อนประเทศเรารัฐบาลเราไปสู่ e-government นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันจะมาด้วยนโยบายเริ่มต้นนะและนำไปสู่การ จัดทำแผนงานโครงการอะไรต่างๆทั้งนี้ก็สอดคล้องกับในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งวันนี้กำลังก้าวไปสู่ฉบับที่13นะประกาศใช้ไปแล้วนะครับก็ขอให้ศึกษาดูกันด้วย ในวันนี้หน่วยงานภาครัฐก็สามารถจะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนให้มากยิ่งขึ้นประชาชนสามารถจะตรวจสอบได้นะครับไม่ว่าจะเครดิตบูโรค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆข้อมูลผู้ประกันตนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดใบสั่งจราจร ที่แอปพลิเคชันมีชื่อว่าทางรัฐนะยังสามารถออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติและสร้างบำนาญเกษียณได้อีกด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องสร้างกันให้รู้ว่าเอ้ยคุณได้อย่างนี้ไปแล้วนะรัฐบาลทำอย่างนี้นะทำมาเมื่อไหร่ในขั้นตอนการทำมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างจนถึงวันนี้ท่านก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เขาจะได้เข้าใจความยากง่ายเขาจะได้เข้าใจว่าให้กำลังใจพวกเรา นะทุกคนก็รู้แล้ววันนี้เป็นโลกยุคดิจิตอลคิดเร็วอ่านเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วทั้งหมด นะถ้าเราไม่ทำความเข้าใจไปมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งกันนะผมไม่ต้องการให้เกิดตรงโน้น วันนี้เรามีพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะเพื่อจะช่วยอำนวยการทำงานของภาคราชการ ไปมุ่งสู่ไปสู่รัฐบาลดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบนะครับในระยะเริ่มต้นนี้เราอาจจะมีการปรับตัวปรับรูปแบบในการทำงานนะครับพร้อมกับการสร้างความเข้าใจไปด้วยร่วมมือกันขยายผลและต่อยอดเชื่อมโยงข้อมูลและบริการ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแพลตฟอร์มกลาง นะของเราต้องให้เกิดความต่อเนื่องนะใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และการให้บริการประชาชนได้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศที่ต้องบริการประชาชนอย่างใกล้ชิดทั้งอบต.เทศบาลและอบจ.ในส่วนของบ้านเมืองของเราเนี่ยอบต.ท้องถิ่นเนี่ยผมเข้าใจ มันเป็น อะไร การบริหารราชการในระดับท้องถิ่นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมาพิจารณาที่ว่าท้องถิ่นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแตกต่างกับต่างประเทศอย่างไรตรงไหน ไม่ว่าจะเรื่องของรายได้อาชีพแต่ละจังหวัดเป็นยังไงรายได้จังหวัดหัวตารางท้ายตารางเป็นอย่างไร เราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างทางการพัฒนามากนักเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือเราได้มีการ ให้ มีการกระจายอำนาจไปมากพอสมควร นะแล้วรัฐบาลก็ต้องเติม งบกลางลงไป นะซึ่งงบท้องถิ่นจริงๆก็น้อยมากไม่ค่อยพอหรอกนะ ไม่ว่าจะแวตเวิร์ดอะไรไปก็ต้องใช้งบกลางงบ รายจ่ายของรัฐบาลเนี่ยเติมให้หลายแสนอยู่นะอันนี้คือสิ่งที่มีความแตกต่าง เพราะว่าแต่ละจังหวัดความเจริญเติบโตไม่เหมือนกันรายได้แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันถ้าเราดูจากสถิติก็หัวตารางท้ายตารางอะไรใครอันดับที่1อันดับที่77ไปดูกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเป็นสิ่งที่รัฐบาลในช่วงนี้ช่วงที่เราได้เรายังไม่เพียงพอนะของแต่ละจังหวัดมันก็ต้องบริหารให้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นเราพิจารณาดูแล้วกันคงเข้าใจที่ผมพูดเนี่ยนะ เราอาจจะไม่เหมือนต่างจังหวัดต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศ ประเทศใหญ่ๆเนี่ยแต่ละรัฐเนี่ยเดินทางกันเป็นด้วยเครื่องบินเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะใช่ไหม แล้วแต่ละเมืองเขาเจริญเติบโตนะมีรายได้มีรายได้ที่ค่อนข้างจะทัดเทียมกัน นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรไม่เกิดความเหลื่อมล้ำกันมากยิ่งขึ้นในอนาคตในเรื่อง การบริหารการในส่วนของท้องถิ่น แล้วข้อสำคัญที่สุดคือต้องตรวจสอบได้โปร่งใสมีประสิทธิภาพนะประชาชนได้ประโยชน์ อันนี้ก็ขอบคุณอบตเทศบาลและอบจนะครับที่ ก็ได้พยายามใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้เข้าถึงบริการภาครัฐให้ได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนอกจากเราทำโครงสร้างพื้นฐานแล้วเราสร้างระบบนิเวศแล้วเราสร้างในเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือจะทำไงให้คนเราของเราเนี่ยได้พัฒนาทักษะในการใช้ดิจิทัลให้เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นหนักไปทางเรื่อง อะไรล่ะโซเชียลมีเดียการแสดงความคิดเห็นต่างๆกันเยอะแยะหมด แต่เวลาเราแพร่ออกไปชี้แจงออกไปว่าทำนี่นะทำโน่นนะสังเกตดูจะไม่มีคนอ่าน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ความรู้ปากต่อปากกลุ่มต่อกลุ่มนะที่เรียกว่าเป็นเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราคือครอบครัวดิจิทัลเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ ลูกหลานของเราใช้ประโยชน์ได้อย่างไรคือต้องใช้ประโยชน์จากดิจิทัลได้ที่เรียกว่า อะไรนะ ทุกสูงวัย อะไรนะ ตั้งแต่เด็กเล็กไปถึงผู้สูงวัยนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะแรกๆจำได้ไหมตอนเราเอาออกมาใหม่ๆเนี่ยคนไม่ค่อยไม่รู้ไม่ค่อยใช้ไม่เป็น ก็ต้องให้คนนี้หรือไปจ้างคนนี้มากดมาใช้วันนี้เป็นหมดแล้ว นะแต่ก็จะมีอีกบางส่วนที่ยังเข้าไม่ถึงอยู่นะ ก็มีลูกหลานมีต่างๆมาช่วยดูแลให้ นะอันนี้เราก็ต้องพัฒนาตรงนี้ว่าเมื่อมีของดีแล้วก็ต้องทำให้เขาเอาไปใช้นะใช้ได้อย่างไร ก็ใช้ก็ด้วยความเข้าใจเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการสอนมีการอบรมมีการต่างๆในระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นให้เขารู้นะแม่งก็จะมีคนมาหาประโยชน์รับจ้างกดรับจ้างทำอะไรเงี้ย มันก็มีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยนะทางไซเบอร์อะไรต่างๆก็แล้วแต่มันมีกฎหมายทุกตัว เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากฝากไว้เป็นนโยบายมีอยู่ 4 ประการ คือ 1 ประการแรกต้องมุ่งเน้นการบริหารจัดการและขับเคลื่อนองค์กรทุกองค์กรด้วยข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลเหล่านี้ต้องเป็นข้อมูลที่ทันสมัย นะบางทีข้อมูลบางทีไม่ทันสมัย นะ บางทีเนี่ยอย่างเช่นในส่วนของที่จะเป็นข้อมูล ในเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยผมไล่ดูแล้วเอาที่พิมพ์แบบมาดู จำนวนเยอะพอควร แต่พอลงไปเดินดูจริงๆปรากฏว่าหลายคนเนี่ยเปลี่ยนอาชีพไปหมดแล้ว ถูกไหมเมื่อเปลี่ยนอาชีพไปหมดแล้วหรือไม่มีการแตกครอบครัวไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าครอบครัวนี้ คงไม่ได้จนแล้วล่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ต้องพิสูจน์ถูกไหมล่ะ คือพ่อกับแม่ก็อยู่บ้าน นะทำนาที่บ้านอะไรก็แล้วแต่ทำนาที่บ้านก็ไม่มีแรงงานแล้วก็ต้องจ้างพอจ้างเสร็จมันก็ต้นทุนก็สูงแต่ลูกหลานเนี่ยไปทำงานที่โน่นที่หมดแล้วตรงเนี้ยจะทำยังไงให้ได้ข้อมูลตรงนี้มาชัดเจนขึ้นไม่ได้เป็นหลักการในการบริหาร ต้องเป็นข้อมูลที่ทันสมัยแล้วก็ถูกต้องนะ เพราะว่าในโลกมันเดินหน้าด้วยการบริหารด้วยข้อมูลขนาดใหญ่เราก็กำลังลงทุนในเรื่องนี้อยู่ด้วย แล้วก็เราต้องเน้นตรงนี้นะครับการบริหารจัดการขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูลอย่างต่อเนื่องในการทำงานทุกงาน ประการที่2ต้องเร่งยกระดับศักยภาพด้านดิจิทัลให้แก่เจ้าที่ภาครัฐผมก็เคยบอกไปแล้วการบรรจุคนต่างๆเข้ามาเนี่ยเดิมเราก็บรรจุมาข้าราชการ นะมันก็วันนี้มันก็ต้องหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้คนเหล่านี้สามารถเข้ามาในระบบราชการได้มากขึ้นจ้างเป็นการจ้างชั่วคราวต่างๆเลยเฉพาะ เรื่องดิจิทัลเพราะวันนี้คนรุ่นใหม่ นะ การศึกษาของเราเนี่ยเราบังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว หลายคนก็ไปเรียนที่ตัวเองชอบตัวเองอยากทำอยากเป็นอีกส่วนหนึ่งก็เรียนเพราะว่าอยากจะมีงานทำอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องไฟล์ให้ได้ว่าเอ๊ะเราต้องการคนอย่างไรเข้ามา ข้าราชการก็ผมก็ให้เกียรติอยู่แล้วนะสำคัญใครๆก็อยากเป็นข้าราชการแต่วันนี้ถ้าเรารับข้าราชการหมดทั้งหมดเนี่ยมันไปไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้นมันต้องมีการหาคนที่มีความชำนาญเฉพาะเรื่องเฉพาะกิจเข้ามาอยู่ในหน่วยงานของท่าน บ้างนะบ้างด้วยวิธีการที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยแหละถ้าดีวันหน้าก็จ้างต่อจ้างไปเรื่อยๆหรือจะปรับไปข้างหน้าทีหลังก็ได้ทำนองเนี่ยแต่ต้องล็อกว่าจำนวนนี้มีเท่าไหร่ ไม่งั้นแต่ละหน่วยงานก็มีคนพวกนี้ไม่พอ นะเมื่อมีไม่พอมันก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนักถึงแม้จะมีเครื่องไม้เครื่องมือลงไป ก็ ต้องใช้เวลาในการศึกษาอีกไงเพราะฉะนั้นทำไมไม่จ้างคนพวกนี้เข้ามาซะละ นะในหน่วยงานทุกหน่วยงานว่าจบมาทางด้านนี้นะ รู้ในเรื่องของการ ใช้ เรื่องของ ดิจิทัลเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดประการที่3การมีส่วนร่วมของประชาชนนี่เป็นสิ่งสำคัญผมอยู่มาหลายปีไปแล้วไม่ใช่ผมไม่ฟังใคร ผมฟังทั้งข้อมูลจากข้าราชการจากหน่วยงานภาครัฐองค์กรต่างๆทั้งหมดอ่ะผมฟังผมอ่านทุกตัว นะบางอย่างไม่เข้าใจก็ต้องถามท่านกลับไปนะแต่อันที่อีกอันหนึ่งคือผมฟังข้อมูลจากประชาชนอันนี้มี2ช่องทางช่องทางคือรายงานเข้ามานะเป็นทางการร้องปลัดสำนักนายกบ้างอะไรบ้างแต่อีกอันคือผมฟังเอง นะผมก็เปิดดูในโซเชียลบ้างอะไรบ้างผมก็เห็นว่าเอ๊ะ มันจะมีความขัดแย้งกันอยู่หลายประการด้วยกันความไม่เข้าใจด้วยความไม่เข้าใจ เขาไม่มีอะไรหรอกแต่เขาไม่เข้าใจนะแต่การแสดงออกเขาสามารถแสดงออกได้ทางโซเชียลมีเดียทาง Facebook อะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็ไม่ผมไม่ได้โกรธเขาหรอกนะ ก็ถือว่าเขายังไม่เข้าใจไง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเราก็อธิบายความเข้าใจเขาลงไป บางทีการชี้แจงใน โซเชียลมีเดียอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมเพราะนั้นมันต้องมีกลไกพวกนี้ระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นอะไรต่างๆได้หรือไม่เมื่อกี้ที่ผมพูดคือ ท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดเพราะฉะนั้นอยู่ต้องติดตามว่ารัฐบาลเขาทำอะไรเขาประชาสัมพันธ์เขาความหมายก็คืออะไรประโยชน์เพื่อใคร เมื่อท่านอธิบายลงข้างล่างในพื้นที่เขาจะเข้าใจแล้วจะเกิดความร่วมมือเกิดขึ้นนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคือขยายการเชื่อมโยงข้อมูลและบริการผ่าน แพลตฟอร์มกลางนี่เป็นเรื่องสุดท้ายเมื่อกี้เรื่องที่3คือการมีร่วมของประชาชน อีกประการหนึ่งเชื่อมโยงข้อมูลบริการผ่านแพลตฟอร์มกลางซึ่งเราจะต้องทำ นะให้การบริการประชาชนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ โดยมีท่านรองนายกดอนปรมัตถ์วินัยเป็นประธานวันนี้ท่านก็ติดราชการอยู่นะครับและท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยเป็นที่ปรึกษาท่านก็ตั้งใจนะในการติดตามกับดูแลให้ รัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการนี้เป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะช่วยพัฒนาขับเคลื่อน ในเรื่องของดิจิทัลผ่านการกำหนดมาตรฐานที่จำเป็น ในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญและการจัดทำร่างแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทย 2566 ถึง 2570 นะครับเราได้กำหนดวิสัยทัศน์ไปแล้ววิสัยทัศน์คือสิ่งที่เราคาดการณ์ว่าเราต้องการอะไร เราจะเห็นอะไรในช่วง 66 ถึง 70 นะนี่คือคำว่าวิสัยทัศน์ ถึงในช่วงนี้ก็เดินหน้าไปสู่ตรงโน้นนะแล้วก็วางแผนทำแผนแม่บททำอะไรก็แล้วแต่ของท่าน แล้วมันจะ70มันจะได้ตามนั้นไหมถ้าไม่ได้ท่านก็ต้องปรับ แผนทุกแผนมันต้องมีความอ่อนตัวเท่านั้นแหละนะเพราะฉะนั้นทำให้สมบูรณ์ซะแล้วก็มีการปรับแก้ไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำหนดวิสัยทัศน์ไปแล้วก็คือว่าของรัฐบาลนะเรื่องรัฐบาลดิจิทัลเนี่ย ก็คือการบริการภาครัฐที่สะดวกโปร่งใสทันสมัยตอบโจทย์ประชาชนนะครับเพื่อมุ่งยกระดับการให้บริการที่ตอบสนองประชาชนและลดความเหลื่อมล้ำนะครับ แก้ปัญหาในเรื่องของ อะไรล่ะ การ ในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะความปลอดภัยไซเบอร์นะดูให้ดีด้วยเพราะว่า เรายิ่งทำอะไรเท่าไหร่อีกฝ่ายมันก็ยิ่งทำเขาก็ยิ่งทำมาสู้กับเรานะ ก็เหมือนกับเวลา ไปชี้แจงไปโชว์ไป ติดประกาศนี่โน่น ใช่ไหมว่าเราทำนี่ทำโน่นเราจะปราบปรามทุจริตอย่างไรเราจะทำนี่โน่นอย่างไรแต่ปรากฏว่าพวกนั้นก็ดูมันมาอ่านดูด้วย มาอ่านดูด้วยมาอ่านดูด้วยเสร็จเขาไปแก้แผบ ไม่จะทำไงสู้กับเรา วันนี้เราต้องติดตามเรื่องพวกนี้นะ พอสังเกตบางทีเราออกไปปั๊บเดี๋ยวมาแล้วสวนออกมาเลยหรือไม่ก็ไปอีกทางหนึ่งที่ คือหมายเราดักทางตรงนี้เขาก็มาเปิดทางอื่นนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ต้องคิดถึง อะไรนะบริบทของประเทศไทยของคนไทยด้วยแล้วกันนะ การสร้างความโปร่งใสเน้นการเปิดเผยข้อมูลแก่ประชาชนโดยไม่ต้องร้องขอ อันนี้สำคัญนะมีพรบการให้ข้อมูลข่าวสารออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ ตลอดจนการมีส่วนร่วมของประชาชนการเป็นภาครัฐที่ปรับตัวอย่างทันการ อาจจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมของประเทศต่อไป วันนี้ก็อยากขยายความต่อนิดนึงในเรื่องของ การประชุมเอเปกที่ผ่านมานะผลตอบรับก็ออกมาในเกณฑ์ดีนะครับแต่ที่สำคัญสุดไม่ใช่ดีเพราะผมมันดีเพราะประเทศไทยเพราะคนไทยทั้งประเทศทั้งราชการทั้งอะไรพ่อค้าประชาชนธุรกิจทุกคนช่วยกันไง ก็ทำให้เกิดการประชุมสำเร็จและมีถ้อยแถลงออกมาจนได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะเอาถ้อยแถลงเหล่านั้น นะไม่ว่าจะ ปฏิญญากรุงเทพใช่ไหมกับ BCG ต่างๆเนี่ยเอามาขับเคลื่อนได้อย่างไร นะวันนี้เราพูดถึง BCG ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องแต่ก่อนเนี่ยอยากจะเรียนนิดนึงว่าทำไมเราถึงเสนอคำว่า BCG เข้ามาในการประชุมตรงนี้ในสาม หัวข้อด้วยกันใช่ไหม คือเรื่อง อะไรนะ เปิดกว้างสร้างเปิดกว้างใช่ไหม แล้วอะไรกันนะ ไม่ใช่ เปิดโอกาส อันแรกอะ Open เนี่ย Open Connectivity แล้วอันสุดท้ายก็ Balance นะ คือพูดจนงงหมดแล้ว เนี่ยมันพูดมาเยอะหลายวันหลายเรื่อง บางทีก็เดี๋ยวนี้ก็ลืมเรื่องง่ายๆใกล้ๆเนี่ยต้องมีคนคอยเตือนบางทีมันก็ลืมแก่แล้วนะ เราต้องเอามาขับเคลื่อนให้ได้คำว่า BCG เนี่ยเป็นเราถือว่าเป็นประเทศแรกนะที่กล้าเสนอไปว่าเอาทั้ง B ทั้ง C ทั้ง G มารวมกันเนี่ย นี่เขาก็ยอมรับกันตรงนี้เพราะแต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแต่ประเทศก็มีคนละอย่างสองอย่างไอ้นี่ไปทำ B ไอ้นี่ไปทำ C ไอ้นี่ไปทำ G นะสีเขียวบ้างอะไรบ้างวันนี้เอาทั้ง3อย่างมารวมกัน นะ BCG Bio Circular Green นะครับซึ่งก็เป็นนโยบายหรือเป็นถ้อยแถลง ปริญญากรุงเทพที่หลายประเทศยอมรับนะแล้ววันนี้ก็ผมก็จะไปขับเคลื่อนในเวทีต่างประเทศอีกนะในการประชุมที่บรัสเซลส์ในเดือนนี้นะก็ไปขับเคลื่อนต่อแหละในทุกเวทีวันนี้โลกเราไม่ได้มีแค่เรา ไม่ได้มีแค่สังคมแคบๆทุกอย่างจากข้างล่างสู่ข้างบนแล้วสู่ข้างนอกภายนอกทั้งหมด นะครับเห็นว่าวันนี้เราก็มีปัญหาหลายอย่างด้วยกันทั้งในเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ทั้งในเรื่องของสงครามการค้า นะทั้งในเรื่องของ โลกร้อนอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้น BCG ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรหนึ่งตอบทั้งหมด นะทำยังไงเราจะมีทรัพยากรที่เพียงพอทำไงเรามีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคือโลกของเราเรากำลังทำให้โลกของเราและทำให้เราด้วยทำให้คนไทยด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจแล้วคิดให้กว้างมองให้ไกลไปให้ถึงนะ ก็สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับให้ความสำคัญกับการพัฒนาหน่วยงานของท่านให้เป็นหน่วยงานดิจิทัล แนะนำผลการสำรวจและข้อเสนอที่ DGA ส่งกลับไปหน่วยงานของท่านไปปรับปรุงใช้ให้เหมาะสม ก็จะเป็นการยกระดับการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลในระดับหน่วยงานระดับประเทศต่อไปก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องไป ที่ ไหน เชียงรายไปดู เรื่องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเขาเรื่องของการปลูกข้าวรักโลกวันนี้ต้องดูว่าทำยังไงจะลด ค่าใช้จ่ายใน ต้นทุนการผลิตให้ได้ไม่งั้นมันส่วนต่างมัน นะ ไปดูราคาตอนท้ายมันไม่ดีขึ้นมามันก็แย่ รัฐบาลประกันมันก็ได้ระดับหนึ่งเพราะมันขึ้นอยู่กับจำนวนเงินวงเงินที่มีอยู่ใช่ไหม มีอะไรอยากถามอะไรไหม พอนะ อ่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอยินดีกับทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนแล้วขอให้ประเทศไทยมีความสงบเรียบร้อยและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไปด้วยฝีมือพวกเราร่วมกับประชาชนขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับวันนี้ฮะ ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านอย่างสูงนะครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้ที่ได้ขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นชุดที่2นะครับ ภาพได้เลยครับ ขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้เราไปแบบรวดเร็วฮะ ขอบคุณผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านประกาศนียบัตรที่เหลือทั้งหมดอีก15รางวัลขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพเป็นชุดที่3นะครับ และนี่ ขอบพระคุณผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เชิญช่างภาพ เรียบร้อยครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล
เดี๋ยวให้
โทษครับขยับมาครับ
ตัวเด้อ
ระวังด้านหลังนะครับ
ตัวก่อน พี่ระวังก่อน เดี๋ยวที่เชียงรายส่งมอบเรื่องหมู่บ้านไป
กฟผค่ะท่าน
ไอ้นั่นชื่ออะไรกฟผ
ไปแล้วรีบครับรีบ
โดยไหน
ระวังข้างหลังนะเดินถอยหลังนะ
ค่ะ มี ค่ะอีกคนนึงค่ะอมรวัฒน์ ค่ะแพนด้า นี่ท่านอย่าลืม
ครับถอยครับถอยครับระวังดูด้านหลังด้วยฮะด้านหลังด้วยระวังระวัง ระวังด้านหลังได้ครับได้เสร็จออก ถอยเรื่อยๆครับถอยแล้วครับ พี่ เดินถอยพี่ไวเลย
นโยบายไว้อะค่ะ ตรวจจับได้
ได้
เป็นตัวปกติ
มาตรการเชิงป้องกัน ป้องกันแก้ไข
ค่ะ
โทษนะว่ารู้ว่าทำอยู่แล้วแหละแต่ว่ารู้หลักการ
เปิดนะครับ
ปปส ปสย้ำเลย